ข่าวบัคค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 10 กรกฎาคม โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ ริโอมองเดียนโลควรถูกปล่อยยืมตัวอีกครั้งในครั้งนี้ โดยทางริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าอามัดเดียนโลตัวรุกดาวรุ่งจะไม่อยู่ในแผนการทำทีมของเอริกเชนฮากในช่วงซีซั่นนี้โดยแข้งวัย 19 ปีรายนี้ถูกส่งไปให้กับทางเรนเจอร์ยืมตัวไปใช้งานในช่วงตลาดหน้าหนาวของฤดูกาลที่ผ่านมาโดยทำไปทั้งสิ้น 3 ประตูจากทั้งหมด 13 เกม ซึ่งทางเฟอร์ดินานด์มองว่าปีนี้ทีมควรจะปล่อยยืมดิยันโลกันอีกครั้งโดยโชคไม่ดีเลยเขายังไม่พร้อมเขาไปเล่นกับทางเรนเจอร์เขาไม่สามารถเบียดขึ้นมาอยู่ในทีมและก็สร้างผลกระทบได้ซึ่งบอกพวกคุณไว้ได้เลยว่าเขานั้นไม่ได้เข้าใกล้กับทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณเข้าใจใช่ไหมว่าหมายถึงอะไร ริโอที่กล่าวผ่านทางไวท์วิฟไฟ อีกอย่างนะเขาเป็นนักเตะที่ใช่หรือเปล่านะเขาไม่ได้ก้าวกระโดดอย่างที่ทีมกำลังมองหาเขาเป็นผู้เล่นที่มีเหลี่ยมเล่ห์เหลี่ยมมากกว่านี้คนที่ชอบรับบอลและก็สร้างสรรค์เกมวิ่งไปกับบอลหาคู่แข่งและอะไรประมาณนั้นผมแค่คิดว่ามันยังเร็วจนเกินไปสำหรับเขาที่ทำหน้าที่ที่นั่นใช่ผมไม่คิดว่าเขาดีพอในทีมชุดใหญ่ถ้าเขาไปเรนเจอร์แล้วโชว์ฟอร์มที่นั่นฉะนั้นเขาจะได้โอกาสแต่เพราะเขายังไม่ทำอะไรเลยเขาคือคนที่ควรจะถูกปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัวผมนั้นต้องพูดแบบนั้นจริงๆนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับนักบุญเลดเดมเบเล่กองหน้าของทาง OL โดยทางเซาท์แฮมป์ตันเล็งจะคว้าตัวมูซาเดมเบเล่กองหน้าโอลิมปิกลียงตามการรายงานจากทางสื่อของฝรั่งเศสโดยนาบิลจิสริสนะฮะนักข่าวชาวฝรั่งเศสรายงานเมื่อช่วงดึกของวันเสาร์ที่ผ่านมาว่านักบุญแดนใต้จากเวทีพรีเมียร์ลีกสนใจกองหน้าวัยชาปีของ OL โดยนักเตะเหลือสัญญาถึงกลางปีหน้าเท่านั้นโดยการรายงานจากสื่อสังกัดฟรองก์ฟุตบอลเผยได้ว่าเดอะเซนต์แสดงความต้องการเดมเบเล่พอสมควรแต่ฝั่งนักเตะไม่ค่อยสนใจย้ายไปเล่นในถิ่นเซนต์แมรี่มากมายนัก โดยสื่อน้ำหอมเผยต่อไปนะว่าเดมเบเล่พร้อมจะลงไปเล่นกับทางลียงต่อไปในช่วงซีซั่นนี้และก็วางแผนในการย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัว ในฤดูกาลต่อไปมากกว่านะโดยการนี้ขึ้นอยู่กับทางลียงนะว่าจะจัดการรออนาคตกองหน้าไว้จ้าไปรายนี้เช่นไรโดยที่ผ่านมานั้นมีการรายงานออกมาเช่นเดียวกันนะว่าทีมดังของลีกเอิงฝรั่งเศสพร้อมปล่อยนักเตะออกจากทีมหากมีข้อเสนอที่น่าสนใจรวมไปถึงกรณีที่ปีเตอร์บรอชเทรนเนอร์ของทีมอาจจะเก็บไว้ใช้งานแม้ว่าสัญญาจะเหลือเพียงแค่ปีเดียวสุดท้ายนี้ก็เป็นได้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีกว่าครับ เผย 10 เหตุผลเดยองเซโนแมนอยู่นะ โดยทางสปอร์ตสื่อดังแดนกระทิงดุเปิดเผยเหตุผลเป็นข้อๆมากถึง 10 ข้อที่ทางแฟรงกี้เดยองจอมทัพเลือดดัชค่ายบาร์เซโลนาไม่ยอมจะย้ายมาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้ โดยท่ามกลางกระแสข่าวการย้ายทีมของเดยองกับทั้งปีศาจแดงและก็เชลซีแต่ดูเหมือนว่าตัวนักเตะเองก็ไม่ได้สนใจอะไรสักเท่าไหร่นักซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดของเดยองคือการเริ่มต้นในช่วงปรีซีซั่นกับทางบาร์เซโลนาและเป็นตัวหลักในทีมของชาบีเอร์นันเดสกุนซือเจ้าบุญชุ่มในครั้งนี้ ซึ่งกองกลางไว้ชาติเป็นรายนี้กลับมายังนครบาร์เซโลนาในช่วงสัปดาห์นี้และก็มีคิวเข้ารับการตรวจร่างกายกับทางทีมแพทย์สโมสรพร้อมๆกับผู้เล่นคนอื่นๆที่มีภารกิจเกมทีมชาติตอนต้นซัมเมอร์นี้ซึ่งมหากาพย์เดยองนั้นถึงตอนนี้ยังไม่ได้ทราบว่าจะลงเอยอย่างไรแต่ดูชัดเจนนะว่าแมนเชสเตอร์นั้นไม่ใช่ทางเลือกที่เขาจะต่อยอดถึงอนาคตซึ่ง 10 เหตุผลต่อไปนี้ก็คือสาเหตุที่ทางสปอร์ตจำแนกมาเป็นข้อๆนะฮะว่าทำไมอดีตลูกทีมของเอริกเชนฮากจึงไม่เลือกจะย้ายมาสวมเสื้อปีศาจแดงในครั้งนี้ โดยกันนี้เริ่มจากที่1กันก่อนก็แล้วกันเขาเพิ่งจะซื้อบ้านที่เปลราเบส โดยเดยองเพิ่งจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ใหม่ในเมืองบาร์เซโลนาที่เปลราเดสซึ่งถือว่าเป็นย่านที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดโดยเจ้าตัวนั้นลงทุนในอสังหานี้เป็นจำนวนมากเพราะเขาหมายมั่นปั้นมือแต่ว่าตนเองจะยังใช้ชีวิตต่อไปในเมืองนี้อีกหลายปีฐานะดาวเตะของอาซูการนา ต่อมาข้อที่ 2 มิกกี้คีมินีว่าที่ภรรยารักบาร์เซโลนาและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเมืองนี้โดยมิกกี้คีมินีนะฮะว่าที่ของภรรยาของเดยองนั้นมีความสุขเป็นอย่างมากกับการที่ใช้ชีวิตที่นครบาร์เซโลนาเธอรักที่นี่และเธอปรับตัวให้เข้ากับเมืองนี้ได้อย่างรวดเร็วอีกทั้งตัวของเธอเองก็มองไม่เห็นภาพของตนเองที่จะออกไปจากที่นี่ในตอนนี้ เดยองเองและก็มิกกี้เองก็แฮปปี้อย่างที่สุดกับการเป็นอยู่พวกเขามีเพื่อนมากมายและก็ชอบไปเที่ยวจุดต่างๆในคาตาโลเนียและล่าสุดนั้นทั้งคู่ก็ตกลงมั่นหมายกันเป็นที่เรียบร้อย ต่อมาข้อที่ 3 บาร์ซ่าคือสโมสรในฝันไม่ใช่แมนยูนะโดยทางแฟรงกี้เดยองก็เหมือนกับนักเตะชาวดัตช์หลายๆคนที่มีความฝันในวัยเด็กคือการลงเล่นให้กับทางบาร์เซโลนาการได้สวมใส่เสื้อแข้งทีมเดียวกับทางโยฮันครัมและแข้งชาติเดียวกันกับคนอื่นๆอีกหลายคนนั่นคือสิ่งที่เขาปรารถนา ซึ่งในทางตรงกันข้ามเขาไม่เคยคิดว่าตนเองจะลงเล่นให้กับทางแมนยูได้เลย จะมาข้อที่ 4 ไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกนะ โดยหากเดยองมุ่งหน้าสู่การเป็นผู้เล่นปีศาจแดงแน่นอน 100% ว่าเขาจะไม่ได้ร่วมโม่แข่งในศึกแชมเปี้ยนลีกซึ่งเป็นเวทีดาวเตะชั้นนำของโลกได้อย่างลงเล่นในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่ 5 ปีศาจแดงต้องคำสาปนะ เดยองเนี่ยเคารพแมนยูฐานะสโมสรที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานก็จริงแต่ถึงตอนนี้พวกเขาเหมือนกลายเป็นทีมต้องคำสาปไปแล้วนับตั้งแต่ที่สิ้นสุดยุคทางเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่ครองความยิ่งใหญ่มากกว่า 2 ทศวรรษปีศาจแดงลงทุนมหาศาลกับการดึงตัวผู้เล่นและก็โค้ชเข้ามาหลายต่อหลายคนแต่ทว่าพวกเขายังตุปัดตุเป๋นะฮะที่จะกลับไปเป็นทีมเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษ เจ้ามาข้อที่ 6 อากาศที่เมืองแมนเชสเตอร์อย่างที่บอกไปว่าทั้งเดยองและคู่มั่นสาวชอบการใช้ชีวิตที่บาร์เซโลนาซึ่งหนึ่งในเหตุผลนั้นก็คือเรื่องของสภาพอากาศที่มีความอบอุ่นตลอดทั้งปี โดยสำหรับเมืองแมนเชสเตอร์มันแทบจะต่างไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะฮะ โดยเฉพาะการที่มีแดดน้อยกว่า แถมมีฝนตกมากกว่า สภาพอากาศคือปัจจัยในการตัดสินใจ ซึ่งนี่คือเหตุผลที่เมืองแมนเชสเตอร์ไม่ได้ค่อยน่าดึงดูดสักเท่าไหร่นัก เมื่อเทียบกับทางบาร์เซโลนาในครั้งนี้ จะมาข้อที่ 7 เชื่อว่าตนเองนั้นปรับตัวให้เข้ากับบทบาทใหม่ได้ในครั้งนี้ โดยที่อาแจ็คทีมเก่าของเดยองมีความชัดเจนในการเล่น เขาสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ และทำเกมจากแดนหลังได้ด้วยการผ่านบอลได้ข้างหน้า ซึ่งเดยองก็รู้ดีนะว่าด้านหลังของเขา มีแนวโน้ม หรือว่ามีแนวรับที่แข็งแกร่งพอที่จะปกป้องเขาได้ อย่างไรก็ตามชาบีก็ไม่ได้ต้องการจะใช้งานเขาในบทบาทนั้นสักเท่าไหร่นัก แต่ต้องการจะให้เล่นด้วยความนิ่งมากยิ่งขึ้น และก็ลงเล่นเป็นตำแหน่งไป ซึ่งเป็นสิ่งที่กุนซือวัย 42 ปีรายนี้ให้ความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เล่นตำแหน่งกองกลางที่ต้องเจาะจงบทบาทและการเคลื่อนที่บนสนาม ซึ่งทางเดยองเองก็มั่นใจได้ว่าเขาสามารถปรับตัวให้เข้ากับสิ่งที่เจ้านายต้องการได้ และการพูดคุยของทั้งคู่นั้นก็เป็นไปในเชิงบวกในครั้งนี้ จะมาข้อที่ 8 ค่าเหนื่อยที่บาร์เซโลนายังคงค้างอยู่ เดยองได้รับค่าเหนื่อยจากทางบาร์เซโลนาด้วยตัวเลขที่น่าพอใจ ซึ่งเป็นเรื่องยากที่สโมสรอื่นจะจ่ายได้เท่านี้ในครั้งนี้ ถึงอย่างนั้นก็ตามเขาลงเล่นในปี 2019 และก็มีรายได้รวมตลอดทั้งปีที่ 14 ล้านยูโร แต่เมื่อเกิดวิกฤตการณ์โควิด -19 ตัวเลขลดลงไป 12% เหลือ 12.32 ล้านยูโร ซึ่งณขณะนั้นเดยองยอมลดค่าจ้างลง แต่เขาก็ได้รับทดแทนกลับมาในภายหลัง ในฤดูกาล 2019 เดยองได้รับเงินกว่า 3 ล้านยูโร ส่วนในฤดูกาล 2020 ได้รับ 9 ล้านยูโร ซึ่งเป็นตัวเลขที่ยังห่างไกลจากสัญญาเดิมจำนวนกว่า 14 ล้านยูโรต่อปี อย่างไรก็ตามด้วยเหตุผลนี้ซีซั่นใหม่ที่จะมาถึงนี้ บาร์เซโลนายังคงค้างค่าจ้างของเดยองเป็นจำนวนกว่า 18 ล้านยูโร รวมถึงโบนัสความจงรักภักดีกันอีกด้วย ชมาข้อที่ 9 ไม่ปลื้มข่าวที่จะปล่อยออกจากทีมนะ โดยเดยองนั้นไม่ปลื้มกับข่าวการย้ายทีมนี้สักเท่าไหร่นัก โดยเขาไม่ชอบกับการที่ถูกโยงไปเล่นที่พรีเมียร์ลีก โดยและเป็นสิ่งที่เจ็บปวดใจมากก็คือการที่ไม่มีใครในบาร์เซโลนาสักคนเดียวที่จะมาบอกเขาเป็นการส่วนตัวเกี่ยวกับการย้ายทีม ไม่ว่าจะเป็นทั้งบอร์ดบริหารหรือทีมสตาฟโค้ช และสุดท้ายข้อที่ 10 นะฮะ การพูดคุยกันระหว่างบาร์เซโลนากับทางแมนยู โดยเดยองนั้นรู้สึกงุนงงกับการเคลื่อนไหวที่อยู่ด้านหลัง เพราะเขาไม่รู้ว่าจะมีการเจรจาระหว่างบาร์เซโลนากับแมนยูมีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างไหม ขณะที่ทางเชนฮากเองก็ต้องการจะดึงตัวเขาไปเล่นด้วยที่โรงละครแห่งความฝันในครั้งนี้ แน่นอนว่ายักษ์ใหญ่จากเกาะอังกฤษโทรมาเขาก็คงจะต้องตอบรับ อย่างไรก็ตามมันไม่มีการเจรจาต่อรองใดๆระหว่างเขากับทางปีศาจแดงเลยนะ นี่นะผมก็เป็นการพูดถึง 10 เหตุผลที่ทางแฟรงกี้เดยองนั้นจะไม่ย้ายมาที่แมนยูของเราในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าดีลนี้จะจบยังไงกันแน่ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นนะครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ